โอเคพี่ซีดไม่มีเบเกตเพราะว่าเบเกตไปซื้อของกับยาข้างนอกนะไม่รู้กลับมาตอนไหนนะวันนี้เราก็กลับกันไปแล้วสำหรับ Roblox โหมด เอ บี เอ ซึ่งมันมีตัวใหม่เข้ามาก็คือโทโคยามินะนะเป็นไอ้นกสีดำตัวนี้ที่มันอยู่ใน Hero Academia นะแล้วก็ที่เซอร์ไพรส์ที่สุดเลยมันก็เป็นทางด้านของโบลี่นะที่อัปเดตเป็นดราก้อนบอลซูเปอร์โบลี่เข้ามาเรียกได้ว่าโอ้โห rework มาให้เราเลยไม่ต้องเสียตังค์แล้วไอ้น้องนึกว่าจะมาแบบเสียตังค์จริงๆมันควรมาแบบเสียตังค์นะเพราะไอ้โบลี่ร่างเก่ามันเป็น origin นะนะ
ใช่
เอออยากให้ร่างเก่ามันอยู่แต่ไม่เป็นไรร่างใหม่มาเดี๋ยวค่อยเล่นร่างใหม่นะขอเล่นนกดีก่อนแล้วกันเนี่ยหรือเอาไม้กูยังไม่มี
<laughs>
United States of Smash เลยไอ้เปรต เอ ดี เอส Lobby เออหุยไม่เคยเล่นเลยดันนี้ เอ ดี เอส Lobby นี่ไงหนีก่อนเลยออกไปข้างนอกได้ไหมเนี่ย
จะหนีด้วยเชี่ยเลยวะ
โอ้ย Fallen Angel Shadow Strike Darkness Shadow Blast โอ้ยบูด้าบูด้าน่ากลัวจังเลยน้องเจอพลัง
ฆ่านกก่อน เฮ้ย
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 Shadow Strike โอ้ยเฮียท่านจำตีไกลเออ Darkness ไอ้น้อง
เฮ้ย เอาเอาขังเลยเอาอะไรอ่ะ
เรียบร้อยวิชานินจาคาถาปิดผนึกสร้างอสูรไอ้เหี้ยมัน combo แปลกๆว่าเหี้ยมันเล่นยังไงวะ
ระบายความฮอนเอา
ปรึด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 โอ้กูเล่นเป็นแล้วกูเล่นเป็นแล้ว
โอ๊ย ไปว่าคนแรงเลย ระบาย ระบายโอ๊ย
โอ้ ไอ้บังไค อาจิโซคิจิโซ พี่รีบลงมาเร็ว เร็วให้เด็กได้ดูทางไปตายเร็วพี่
โอเค
เร็ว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 
มาแล้ว มันมันมันหมุนอยู่มันหมุนมันหมุน
เร็ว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 เออท่าแรกคือเซบบาร์ เฮ้ยเซบบาร์ท่าที่สองคือเล็กนรกออนไลน์
อุ้ย
เฮ้ยแล้วก็ back off
แบ็คแบ็คสีดำ
back off เข้าไป <laughs> back off กบ
แบ็ค
เฮียนี่ เกียร์สี่สเน็กแมน โดนเกียร์ four สเน็กแมนเข้าไปน้องอย่างนี้รีตัวละคร
ต้องโกง
รีตัวละครกูได้เวลาแล้วเฮียโบลี่กูโบลี่ร่างใหม่มาแล้วเฮียไหนดูดิเก่งขนาดไหนกันเทียว
โกงมัน มันไปไหนแล้ววะ อืม
โว้ย
อืมเอาจริงละ โอ้ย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 สวย
เฮียบรุม
เข้ามาโอ้ยไอ้กูเตะอยู่นะ
โอ้ยไอ้
โอ้ย
ไอ้ทำไมมันเก่ง โอ้ยเฮียเฮียเฮียตัวเฮียอะไรเนี่ยคือคนทำเขาไปดูดราก้อนบอลแล้วเหรอแล้วเขาอินใช่ไหมพอเขาอินเรื่องไหนเรื่องนั้นจะเก่งใช่ไหม
อืม โอ้ยเหี้ยอะไรเนี่ย
โอ้ย
โอ้
โอ้ย
ยกูจะตาย
เฮ้ย
ไปแล้ว
เฮ้ยทำไมกลายร่างเองอะ
แย่แล้วอืม ริวช็อตไอ้น้อง อะไรเนี่ย
แย่ละกูว่าได้ตัวโดนแบนแล้วแหละไอ้เหี้ยกูว่าต้องมีตัวโดนแบนอ่ะไอ้เหี้ยอยู่ๆก็กลายเป็นซุปเปอร์ไซย่าเองคือเหี้ยอะไรวะยังไปกดท่าไม่ตายเดีย
อืมเอาจริง แล้วมันคือเหี้ยอะไรมึงใจ skill ต่อกู skill ได้เนี่ย
ตัวขี้โม้ไอ้น้องกูอ่ะ
แล้วจะไก่ทำเหี้ยอะไรล่ะ
พี่มึงเอาฟรีเซอร์มาดิแล้วทำเป็นว่าฆ่าพ่อกูไงกูจะได้กลายเป็นโคตรของโคตรซุปเปอร์เอ้ยกูอาจจะกลายเป็นอาไตสติงนะ
จะกลายเป็นอะไรที่ทำเหี้ยเลยอืม
ไง
บินมาทำหาอะไร
ว้าย
โอ้
ว้าย
ยจะไปเหรอ
โมโหแล้วไอ้ กูว่ามันน่ากลัวมากเลยตัวมันตอนเนี้ยเอาแล้วทำไมหน้าจอกูเป็นเงี้ยโอ้กูมาแล้ว
โอ้ยกับหลังหน้ามึงกับหลัง
ที่กันติกล้อ โอ้โห ไอ้เหี้ยมึงออกแบบมาเหี้ยเกิน ตัวมึงเหี้ยเกินไอ้สัสมันควรมีตัวแบบนี้อยู่ในเกมไหมเนี่ยคือมันขี้โกงมากเลยตัวมันอะไม่เล่นละกูอะไอ้เหี้ยมีศักดิ์ศรีน้องกูจะไม่เล่นพระเอกเองแน่จริงมึงเล่นนะโบลี่อะ
มึงเล่นจะหนำใจแล้วนี่หว่า
มึงจะตัดคอกูด้วยตัวนั้นเด้อ ไอ้เหี้ยกล้าตัดกูด้วยตัวนั้นเด้อ เงอเออเออ ไอ้เหี้ยฟ้าลงหลุมหาพ่อ
กูก็ไม่รู้ว่าเราตาย
ไอ้เหี้ยเฮ้ย เกอเอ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 อ โอ้ยื
อ ม
แย่แล้วไอ้เหี้ย
โอ้ยเคาน์เตอร์นะ ขึ้นจักรวาล
โอ้ย
เฮ้ย
เฮีย กูเก่าเกมแล้วนะช่วงนี้อนิเมะกูอะ
อืมโดนเสือฟาร์มิง
เสือฟาร์มิง
โอ้ ไอ้เหี้ยจะไกลทำอะไรอ่ะ
มาถึงที่เลย
ไอ้เหี้ย
โอ้ยวันฟอร์ร้อยเปอร์เซ็นต์ โอ้ย
โอ้ยไม่ได้เล่น
โอ้ยปรุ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 วันฟอร์ล้านเปอร์เซ็นต์ พลเอก
กูยังไม่ได้เล่นเลย
เฮ้ยไม่ไง เอ้าไม่มีผลเนอะหลับตา
อื ม เฮ้ยหลับตากูหลับตาน้องเจ้าสายยาไม่ลืมตากันหรอกไอ้ไอ้บินขึ้นมาเลยอ่ะ
ไอ้ไอ้ไอ้ กูยังไม่ได้เล่นเลย ยังไม่ได้เล่นเลย
โอ้ยเก่งจริงจริง
ไม่ได้การแล้วอย่างงี้ต้องใช้ทำไปตายน้อง ทันเดอร์เบิร์ด
เฮ้ยเป๊ก
ไอพวกทะเลสีฟ้าเอ้ย
นี่ไง กูบ้าอีกแล้ว ตอนกู เอาเอาจอกูบักเอ้า
แต่เบิร์ด
ทำไมกูเห็นนั้นเนี่ยบอมเอาเอามาละมาละ โอ้ย น่า
ไอ้เหี้ยเอเนวไอ้น่ะสติปัญญาล้ำเลิศเลยน้องกูสติปัญญาล้ำเลิศ ไอ้เหี้ยสติปัญญาเอเนวกูไอ้น้องทันเดอร์เบิร์ด
อืมเอา ไอ้เหี้ยบินไปบิน
ไอ้กูรู้แล้วตัวเคาน์เตอร์มึงอย่าสมบูรณ์แบบไอ้น้อง
ไหนเคาน์เตอร์ยังสมบูรณ์แบบ
สวยแล้วล่ะด้วยตัวนี้อ่ะ แน่จริงเข้าป่ะ
อืมไม่พุ่งเข้าไป
ไปพุ่งเข้ามาก็แอบปามไง
อุ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ไปพุ่งเข้ามาเออ ไปพุ่งเข้ามาเออ
อืมไอ้น้อ
แยก
งพุ่งเข้ามาแล้วไง
เฮ้ยมวยอ่อน
อื มอ่อนอะไรอ่อนขนาดไหน
มวยมัน มวยปัญญาอ่อน
อืมอุ้ย
แย่แล้วล่ะมึงแย่แล้ว
ว้าฮ่าฮ่าโอ้ย กูลืม
ไอ้เหี้ย
ไอ้กูลืม
กูไอ้เหี้ยเจ้ากลยุทธ์เบาเลยนะเจ้าเบา
อืมบอกไป
เฮ้ยเฮ้ยหลบได้หลบได้เว้ยหลบได้เว้ยเฮ้ยหลบได้เว้ยแอบปามไปน้องแอบปาม
หมุนสเต็ป
นี่หลอก
เนอะ
หลอกหลอกเฮ้ยแอบปามแอบปาม
อืม อุ้ยหมดเลย
แย่ละ ทำไงดีแอบปาม
แย่อะไรอะตกเคาน์เตอร์
กันได้กันได้กันได้
ใสเลย
นี่ไงโอ้ย
น้องหลบหลบเลย หลบเลย
เฮ้ยปลดล็อกเลเวลไอ้น้องได้ skin เดียวโลมาแล้ว
มึงกันได้ไหม โอ้แล้วมันมั่วไปหมดเลยตอนนี้
เฮ้ยมีดีแค่ไอ้บ้าคลั่งนี่หว่า
อืม อืมกูไอ้บ้าคลั่ง
มีดีแค่ไอ้มีดีแค่ไอ้บ้าคลั่งนี่หว่ามึงอ่ะ
อืมกูไอ้บ้าคลั่ง
อืม มีดีแค่ไอ้บ้าคลั่งนี่หว่ามึงอ่ะ
อืม ไม่รู้สึกอะไรเลยอะ
อืมไอ้เหี้ยเรียบร้อยจักระภายในมึงปั่นป่วนละ
เยี่ยม ท่าเบาๆพันนั้นน่ะ
จักระมึงแย่อะไรน้องเปิดประตูไข่ม
อืมลำแจมน้อง
งเปิดประตู
ตัวตัวว้าว
เปิดประตูไข่มง
อืมกระจอก
<laughs>
อะไรวะมันยังโดนอีกเหรอ
ใช่เมื่อกี้กูปาคุณนายปักเข้าไปในกระเพาะอาหารมึงแล้วน้องไอ้เหี้ยอย่าให้กูเอาผ้าเอาสัญลักษณ์โคโนฮะออกเมื่อไหร่มึงแย่แล้วล่ะ
เอ้ย อืมโอ้ยโอ้
อื มบรึม
เฮียมึงอะต้องโดนท่านี้
ท่าอะไร
อืมอืม
ร้อยยี่สิบแปดฝ่ามือ
โอ้ยโอ้โห
อุ้ยจักกะจักกะมึงแย่ละจักกะมึงแย่ละ
โอ้ โอ้ปั่นปวด กูมันปั่นป่วนไปหมด
<laughs> ไอ้น้องไอ้น้อง
ไอ้เหี้ยนี่ยังเสือกโดนกู
ไอ้น้องมวยอ่อนแปดทิศหกสิบสี่ฝ่ามือแอปอาร์มกูเคาน์เตอร์ไงน้อง
อืม
ไอ้เฮ้ยเฮ้ยอะไรเจ็บปะล่ะเจ็บปะล่ะ
กูไม่รู้สึกอะไรทั้งนั้นอ่ะ
เจ็บปะล่ะเจ็บปะล่ะไอ้น้อง
ไอ้
ไอ้ไอ้เหี้ย
แล้วสู้ไม่ได้วะ
แม่งแพ้
ไอ้นี่กูแพงนะ
แพ้เดจิเว้ยกูรู้แล้ว ถ้าเป็นชายผู้ที่ฝึกฮาคิมาอย่างสมบูรณ์แบบ เช่นชายคนนี้อาจจะทำได้ก็ได้นะ บุโซฮาคิ เคนมองเห็นอนาคต
ไอ้เหี้ย มึงรู้ได้ยังไงวะ ไอ้เหี้ย
ไอ้น้องอาคิดสังเกตอาคิดสังเกตเนี่ย
เย้
บุโซฮาคิ เคลือบเกาะ
อืมกรอบปัญญาอ่อน
เอ้ย
อืม
มึงกล้าว่ากูปัญญาอ่อนเด้อ มองเห็นไอ้น้องมองเห็นทุกการกระทำ
เฮ้ย
มองเห็นทุกการกระทำ
เย้กูเย้
เห็น
อะไรวะทำไมกูสู้เย้เดี๋ยวนี้ไม่ได้วะ
กูมองเห็น
เฮ้ย กูไม่เชื่อไอ้เหี้ยกูไม่เชื่อ ไปเลยไอ้เหี้ยนี่
โอเคพี่นี่ก็ต้องจบกันไปแล้วนะสำหรับรายการวิลทีวีแล้วก็เกม เอ บี เอ ของเราเนี่ยเป็นยังไงกันบ้างนะวันนี้โหเหงื่อแตกเลยไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยโบลี่นี่มึงทำมาโคตรเก่งเลยไอ้เหี้ยเมื่อกี้ถ้าว่าเอาโบลี่ไปอยู่ในแบบธรรมดาเนี่ยกูว่ามันแม่งคะแนนน่าจะสูงสุดนะเออแม่งเก่งมากๆเลยครับก็สำหรับใครที่อยากจะเล่นนะครับก็สามารถไปเล่นก็ได้นะสำหรับ Roblox โหมด เอ บี เอ นะครับแล้วก็เออใครที่มีโบลี่ก็ยินดีด้วยนะคุณได้รับการอัปเกรดแล้วนะตอนนี้ไอ้เหี้ยแม่งเก่งขนาดนี้สุดยอดไปเลยนะนะก็สำหรับวันนี้นะครับก็ต้องลากันไปก่อนนะครับสำหรับใครที่มากดไลค์กด subscribe พวกเราทุกคนต้องขอขอบคุณขอบใจเป็น thank you ณจุดนี้ครับสำหรับวันนี้ก็ต้องลากันไปก่อนไว้เจอคลิปหน้าบ๊ายบายจ้า
บาย